สวัสดีค่ะพันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเราจะมาใส่ปุ๋ยต้นน้อยหน่ากันนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ที่ไร่จอมแสงของเราเนี่ยก็คือ จะทำ ต้นตอเพาะเมล็ด หรือที่ภาษาเกษตรเขาเรียกว่าตอน้อยหน่าค่ะ ก็คือของเราอ่ะ จะเพาะพันธุ์ทำเองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราใส่ปุ๋ยไว้เนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยไว้ เนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยไว้เพราะว่าพอถึงเวลาถ้าต้นตอ มันได้ขนาด โตเต็มที่เราก็จะเอาไปใช้เสียบพันธุ์ดีนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆหายห่วงเลยนะคะเนี่ยค่ะ คือขั้นตอนการผลิตเราทำเองทำเป็นอาชีพ เพราะนั้นก็คือต้นพันธุ์ที่เพื่อนๆได้ซื้อไปอะนะคะ รับรองแข็งแรงแน่นอนเนี่ยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ที่ไร่จอมแสงของเรามีน้อยหน่าจำหน่ายทุกสายพันธุ์เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสนใจ <coughs> ต้นพันธุ์น้อยหน่าต้นไหนทักแชท มาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ เบอร์โทรแม่ค้าก็เช่นเดิมค่ะ 092-254-4206 พี่ตรีไร่จอมแสงนะคะ หรือว่าจะทักแชทส่วนตัวมาก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยให้ต้นพันธุ์งามๆอะค่ะ พอมันโตได้เต็มที่เราก็จะเอามาเสียบยอดพันธุ์ดีนะคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์อะไรเพื่อนๆทักแชทมาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ นี่ค่ะมือใส่ปุ๋ยมือเสียบ ค่ะ ยังไงวันนี้พาเพื่อนๆมาดูเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์น้อยหน่าทักแชท ส่วนตัวมาสอบถามที่แม่ค้าได้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ